ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีทริคดีๆมาแนะนำกันค่ะ ทริคนั้นก็คือการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สด TikTok นะคะ ในเว็บไซต์ที่เราจะแนะนำนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอเพื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ เราเข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ หากใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะสมัครใช้งานก็สามารถกดสมัครใช้งานได้ที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีข้อมูลให้เรากรอกค่ะ ก็จะเป็นชื่อผู้ใช้ อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะคะ จากนั้นอย่าลืมกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยค่ะ แล้วก็สามารถกดสมัครใช้งานได้เลยค่ะ หรือถ้าหากใครมี Gmail Google นะคะ ก็สามารถล็อกอินผ่าน Gmail Google ได้เช่นกันค่ะ เมื่อเรามีบัญชีผู้ใช้แล้วนะคะ เราก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ วันนี้เราจะมาใช้แพลตฟอร์ม TikTok กันค่ะ หมวดหมู่นะคะ ก็จะมีให้เราเลือกค่ะ ว่าจะเป็นเพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มยอดวิว เพิ่มหัวใจ เพิ่มแชร์ แล้วก็อื่นๆนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดเรากันค่ะ บริการนะคะก็จะมีให้เลือกมากมายเลยค่ะ ต่างกันที่เรทราคาแล้วก็เวลานะคะ ลิงก์ตัวนี้เราก็ไปนำลิงก์ไลฟ์สดที่เราจะต้องการเพิ่มยอดคนดูได้เลยค่ะจำนวนนะคะเราก็สามารถใส่จำนวนได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ เราจะใส่ไปที่ ห้าสิบ คนนะคะ มันก็จะขึ้นเวลาเฉลี่ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายมาให้เราค่ะ จากนั้นกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างสีเขียวแล้วก็ขึ้นคำว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ใครที่ต้องการดูประวัติการสั่งซื้อก็ไปที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้เลยค่ะ ออเดอร์ของเรานะคะ ก็จะมาขึ้นที่หน้าเลยค่ะ ก็จะขึ้นเป็นเลขออเดอร์วันที่แล้วก็เวลาที่เราทำการสั่งซื้อนะคะ แล้วก็จะมาขออภัยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเช็คลิงก์ตรงนี้เพื่อความถูกต้องด้วยนะคะ ไม่งั้นยอดคนดูของเราก็จะไม่เพิ่มขึ้นมาค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสถานะค่ะ ตอนนี้สถานะขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่นะคะ ต่อไปนะคะใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะเติมเงิน สามารถมาที่เมนูเติมเงินได้เลยค่ะ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม ช่องทางนะคะ ช่องทางที่หนึ่งก็จะเป็นช่องทางสแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ช่องทางนี้นะคะ เมื่อเติม ห้าร้อยบาทขึ้นไปก็จะได้โบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ หรือถ้าหากเราต้องการเติมเงินเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใส่ยอดเงินได้เลยค่ะ มันก็จะมาขึ้นหน้า คิว อาร์ Code พร้อมเพย์แบบนี้เพื่อให้เราสแกนจ่ายได้ ขออภัยค่ะ เพื่อให้เราสแกนเติมเงินได้เลยนะคะ ช่องทางที่สองค่ะ จะเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ แล้วก็สามารถใส่ยอดเงินได้เหมือนเดิมเลยค่ะ มันก็จะมาขึ้นค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดมาให้เรานะคะ จากนั้นกดเติมเงินได้เลยค่ะ และช่องทางที่สามนะคะ ก็จะเป็นช่องทาง คริปโตเคอเรนซีค่ะ สามารถเติมได้ทั้งสกุลเงินไทยแล้วก็ต่างประเทศเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ใครพบปัญหาต้องการติดต่อแอดมินสามารถมาที่เมนูติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาออเดอร์ล่าช้าปัญหาการชำระเงินหรือปัญหาอื่นก็สามารถเลือกหมวดหมู่ได้เลยนะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาค่ะ ใส่เลขออเดอร์ใส่ข้อความแล้วก็แนบไฟล์รูปภาพได้ด้วยค่ะ จากนั้นกดส่งตรวจได้เลยค่ะ หรือถ้าหากใครต้องการติดต่อผ่านช่องทางไลน์ก็สามารถมาคลิกที่ช่องทางไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเมนูบริการทั้งหมดค่ะ หากใครนะคะที่ต้องการดูบริการทั้งหมดก่อนที่จะใช้งานในครั้งถัดไปก็สามารถมาที่เมนูนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีบริการให้เราได้เลือกอ่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook TikTok ไอ จี YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ ยกตัวอย่างเป็นแพลตฟอร์ม Facebook ค่ะ ก็จะมีชื่อบริการให้เราได้อ่านนะคะ แล้วก็จะเป็นคำสั่งซื้อขั้นต่ำ คำสั่งซื้อสูงสุด แล้วก็ด้านหลังสุดนะคะ จะเป็นคำอธิบายของบริการนั้นๆค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีรายละเอียดให้เราได้อ่านก่อนที่จะใช้งานในครั้งถัดไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นเมนูแนะนำเพื่อนค่ะ ใครที่ต้องการแนะนำเพื่อนเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ก็สามารถมาที่เมนูนี้ได้เลยค่ะ เรานะคะก็จะทำการคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเข้าใช้งานเว็บไซต์ค่ะ หากเพื่อนกดเข้าใช้งานนะคะ เราก็จะได้ค่าแนะนำถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูไลฟ์สด TikTok กันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะ ยอดคนดูของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจใช้งานเว็บไซต์นี้ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอเพื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ หากวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ